ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ port kung 555 นะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วได้ทำการสอน ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะฮะ คลิปนี้ก็ จะมา รีวิวแอปแปลภาษานะฮะ แปลได้ทุกภาษาครับ ก็อย่างเช่นภาษาอังกฤษภาษาไทย ภาษาไทยแปลเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยนะฮะ หรือว่าภาษาอังกฤษแปลเป็นอังกฤษอะไรอย่างนี้นะฮะ เลือกได้ นะฮะ ก็ไปหาโหลดได้ตาม Play Store นะฮะ ก็ให้พิมพ์ไปว่า Google ก็แปลว่า Google นั่นเองนะฮะ ก็จะมีแอปต่างๆมากมาย นะฮะ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ มันก็จะมี คลิกอันดับที่ 7 นะฮะ Google แปลภาษา นะฮะ พอดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ ก็ ไปดูกันเลยว่ามันเป็นยังไงนะ มาถึงมันก็ จะมีภาษา ตอนนี้ผมเอาเป็นภาษาไทยนะฮะ อันนี้ก็ภาษาอังกฤษ ผมต้องการนำภาษาไทยเป็นแปลเป็นอังกฤษแล้วก็พิมพ์ไปนะ อย่างเช่น มาทำ มันก็จะ มาให้เลยนะค่ะ ภาษาอังกฤษมันก็จะอยู่ข้างล่างนะฮะ คำยากๆก็ได้นะฮะ มันก็อาจจะแปลไม่ตรงแต่มันก็ ทำดีมากนะฮะ เราจะเอาอังกฤษมา หรือว่าจะเอาภาษาอื่นก็ได้นะฮะ นี่ นี่ E P O R T พอดนะฮะ ก็ ต่อไปก็จะเป็น รูปภาพ ถ่ายรูปภาพมันก็จะแปลให้นะ อันนี้ก็เป็นเสียง อันนี้เป็นการเขียนนะ ต่อมาก็จะเป็นประวัตินะ ประวัติก็จะมีประวัติให้เรา หรือว่าให้ดาวก็ได้นะ ผมลบประวัติไป นะ ไอตรง ข้างๆนะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้นะ ต่อมา ไอตรงรูป3จุดนะ ก็จะมีการ บุ๊กอะไรนะ การแปลภาษา SMS ล้างประวัตินะฮะ ไม่ต้องล้างแบบผมก็ได้ การตั้งค่า ช่วยเหลือแอนความคิดเห็นนะฮะ มันก็เป็นคำเดียวที่ตอนนั้นผมสอน ใช้เกมแฮกเกอร์แล้วไม่หลุดนะฮะ ก็ ผมก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สวัสดีครับ ถ้าคราวหน้ามีอะไรก็เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย